ปลากระพงนะครับ เนี่ย เดือดเดือดเลยนะครับท่านสมาชิกดูครับ นะครับใส่ละมุดนะครับ ใส่ละมุดนะครับที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับนี่เดือดเดือดเลยครับ นะครับ ใส่ส้มมุดนะครับผมนี่ส้มมุดเป็นอะไรที่ ก็อนุญาตแรงตายอีกพี่น้อง เนี่ยใส่ละมุดนะโหมันร้อนๆนะครับ นะครับนี่ครับ ท่านสมาชิกดูนะครับนี่เดือดเดือดเลยนะครับตุ๊บตับตุ๊บตับ เห็นไหมครับอร่อยที่สุด นะครับนี่ครับ ดูครับ โอเคนะครับนี่ครับสูตรพี่หลวงนะครับ อร่อยที่สุดในโลกนะครับใส่ละมุดบางท่านบางคนเหมือนกับ มะม่วงนะครับโอเคนะครับลากันไปตรงนี้นะครับ อร่อยแน่นอนครับสู่